เอาละค่ะต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะคะดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่18จนถึงวันที่24มิถุนายนปีพ.ศ. 2566นะคะในชาวราศีพฤษภต้องบอกว่าใครไม่หวานชาวราศีพฤษภโมเมนต์ช่วงนี้หวานค่ะคุณจะมี ทิศทางที่ มีความรักที่ดีขึ้นมีความรักที่ผลิบานมีความรักที่เป็นกำลังใจในการขับเคลื่อนคุณจะรู้สึก ห่วงใยและก็อยากดูแล หัวใจของคุณ นะคะดูแลคนรักเพราะฉะนั้นใครที่เกิดในชาวโอ้โหเปิดมาอีกก็ต้องบอกว่ามันจะรักอะไรกันขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ต้องบอกเลยว่าเนื้อคู่ปรากฏแน่นอนเนื้อคู่ปรากฏแน่นอนและใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็จะ happy ending นะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นและที่สำคัญในชาวราศีพฤษภจะมีโชคมีลาภนะคะตรงนี้โชคลาภจะมาเป็นเงินหรือมาเป็นสัตว์สองเท้าสี่เท้าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะพูดแบบตรงๆไปเลยว่าใครยังโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่แน่นอนนะคะในชาวราศีพฤษภนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าแฟนของคุณมีอะไรจะเซอร์ไพรส์มีอะไรจะให้คุณด้วยหรือเขาสัญญาที่จะให้อะไรกับคุณนะคะเขาพยายามที่จะ ทำให้กับคุณและในดวงชะตาของคุณถ้ามีติดขัดในเรื่องใดแก้ไขให้ตรงจุดนะคะตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของสายเสริมดวงเสริมพลังด้วยนะคะในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆเสริมเมตตามหานิยมเดี๋ยว ช่วงต้นเดือนอาจารย์หรือว่าช่วงอาจารย์จะวางฤกษ์ตั้งแต่ช่วงนี้แล้วก็ไปทำพิธีช่วงเดือนหน้านะคะในการจุดเทียนเสริมเรื่องเมตตามหานิยมในชาวราศีพฤษภต้องจัดเต็มนะคะเพราะว่า ความโชคดีมันจะบังเกิดแล้วก็ต้องบอกว่าเกณฑ์ชะตามีโชคมีลาภด้วยเพราะฉะนั้น วันนี้ที่16ยัง วันที่15 ไม่รู้วันละค่ะวันที่16นี้นะคะใครมีโชคมีลาภก็บอกกันบ้างนะคะแต่โชคลาภของคุณนี่มันมีแนวเล็กๆว่ามาแบบไหนมาแบบ ได้งานได้เงินได้อะไรพิเศษหรือถูกหวยมีโชคลาภนั่นเองเพราะฉะนั้นในชาวราศีพฤษภมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาแต่ถ้าถามถึงปัญหาอุปสรรคล่ะนะคุณจะรู้สึกเหมือน กรดไหลย้อนนะคะแน่นหน้าอกแล้วก็รู้สึกหายใจไม่โล่งเกณฑ์ชะตาในดวงชะตาของชาวราศีพฤษภถ้าใครรู้สึกแบบนี้นะคะก็หาหมอนะคะหรือก็ขอให้เจอยาดีหมอดีแต่ต้องบอกว่าไม่น่ากลัวค่ะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปเพราะว่ามันจะเกิดในตามช่วงเวลามากกว่านะคะจะสั่นในเรื่องของระบบการกินให้ดี ระบบการย่อยอะไรต่างๆนะคะและก็ดวงชะตาของในชาวราศีพฤษภนะคะถ้าคุณเกิดสภาวะที่ดวงมีปัญหามากๆอย่างตอนเย็นๆไม่ค่อยสบายหรือรู้สึกอึดอัดแน่นหน้าอกหรือรู้สึกเหมือน หายใจไม่โล่งตรงเนี้ยอาจารย์จะบอกว่า คุณหรือเขาเรียกอะไรโบราณเรียกผีอำอย่างเงี้ยนอนกลางคืนก็จะหรือนอนกลางวันแล้วลุกไม่ขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็เกี่ยวกับพลังงานของทางด้านลมเพลมพัดนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าอาจจะไปหา ไปวัดนะคะที่เขามีการทำน้ำมนต์นะคะเก็บรวมสะสมนะคะ3 วัด 7 วัดอะไรก็แล้วแต่นะคะนำมาอาบนะคะก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะเพราะมีเรื่องพลังงานแฝงอยู่ด้วยเหมือนกันในชาวราศีพฤษภนะคะไม่ต้องเอาไปตัดสินใจอะไรทั้งหมดจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนนะคะช่วงนี้ อาจารย์อยู่ที่ สำนักงานที่กรุงเทพนะคะจรัญ 22ถ้าใครจะเข้ามาพบก็ทักในไลน์ส่วนตัวอาจารย์นัดคิวกันก่อนนะคะ อาจารย์ก็ไม่ค่อยไปไปมาๆนะคะหลายจังหวัดก็จะได้ตรงกันเนาะ สวัสดีทุกท่านค่ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ โชคดีนะคะเฮงๆรวยๆแล้วกันเนาะไม่รู้จะอวยพรอะไรอวยพรเงินในกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะปังสุดแล้ว
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต